สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อ เนื่องจากเป็นต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบกรกฎาคม วันที่สิบกรกฎาคมเป็นวันสุดท้ายแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้สองต่อเลยครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะครับ ก็รีบมากันเลยเนาะ จะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตากลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนาอีกครั้งนะครับ เราพยากรณ์ไปทั้งหมดสามซีรีส์แล้วนะครับ หรือสาม อี พี อี พี แรกเป็นภพเรือนสุภะนะครับ หมายถึงความสำเร็จความ ผู้ช่วยเหลือสนับสนุนและอนาคต ส่วน อี พี ที่สองเป็นเรื่องของกระดุมพระคือการเงิน ส่วน อี พี นี้เป็นเรื่องของการงานหรือเรียกว่า กัมมะนั่นเองนะครับ ซึ่งคนราศีเมษและลัคนาเมษจะมีทิศทางอย่างไรเกี่ยวข้องกันเรื่องการงานนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันในคลิปนี้เลยครับ อันดับแรกจุดกำเนิดราศีเกิดและลัคนากำเนิดอยู่ที่ทิศเหนือนะครับ ได้ทั้งสองรูปแบบคือราศีเมษตรงนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ดาวเสาร์นะครับ นับไปสิบช่องเป็นดาวเสาร์ เป็นเจ้าเรือนกัมมะหรือราศีมังกร อ่านคำว่ากัมมะตรงนี้นะครับคือนับสิบต้องให้ได้กัมมะนะ ถ้านับสิบไปตกนี่แปลว่าคุณนับเกิน คุณต้องนับตัวเอง แล้วโหราศาสตร์นับตัวเอง นับหนึ่ง นับสองนะครับ ตัวเองคือหนึ่งนะครับ ดังนั้นคือสังเกตเนี่ยราศีเมษเป็นราศีศูนย์ ราศีพฤษภเป็นราศีหนึ่ง เออ งงนะ ดังนั้นเนี่ย ราศีมีนจะเป็นราศีที่สิบเอ็ด ไม่ใช่สิบสองนะครับ แต่ว่าเราจะไม่พูดแบบนั้น คือมันเป็นลักษณะของโหราโบราณ มันจะทำให้เข้าใจยากและงง แล้วเอาเป็นว่าเรานับราศีเมษเป็นตัวเองก็จริงแต่นับเป็นภพเรือนที่หนึ่งและเป็นราศีมีนเป็นราศีที่สิบสองนะครับ อะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้ คือเอาเอาง่ายๆ ฟังง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ เพราะว่าสมัยโหรโหรเขาอาจจะ ตั้งเพื่อให้คนอื่นไม่รู้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ในสมัยเนี้ยเราอยากให้ทุกคนรู้ ด้วยตัวเองนิดนึงนะครับ จะได้ให้ตัวเองไม่ยุ่งยากเกินไป แล้วก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งหาหมอดูตลอดไป แต่ให้เราดูด้วยตัวเองโดยคร่าวๆได้ก่อน เพราะเงินทองมันก็ไม่มันก็ไม่ได้จะถูกเนาะการดูอ่ะ แต่ไม่ได้แพงเกินไปนะ แต่หมายถึงไม่ได้ถูกอ่ะ มันคือหมายถึงจะดูบ่อยๆมันไม่ได้นะครับ ก็ต้องอ่ะงั้นก็ดูเองเป็นหน่อย ก็เอาพอได้ แต่อันไหนไม่ได้รวมๆกันหลายหลายคำถามแล้วเอามาถามหน่อยอะไรเงี้ย มาเสียตังค์ถามหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก อะไรแบบนี้จะได้ทำให้ความเข้าใจลึกซึ้งเพิ่มขึ้น แต่ต้องเลือกอาจารย์นิดนึงนะ เพราะบางคนเขาไม่อธิบายนะครับ เขาบอกว่าอยาก จะจะรู้ทำไมไม่ได้เรียนซะหน่อยอะไรแบบนี้มันก็จะวุ่นวายอีก นั้นเนี่ยก็ไปหาคนที่ หรือหาผมก็ได้ที่ที่แบบว่าอยากรู้ คือถ้าคุณเสียตังค์แล้วคุณอยากอยากเรียนรู้แต่มีเวลาจำกัดนะครับ แต่คุณอยากเรียนรู้ผมบอกหมด ผมไม่กักเลย ถ้าคุณเสียตังค์นะครับ คุณอยากรู้อะไรถามมา ถ้าผมรู้ผมตอบให้หมดเลยนะครับ ทีนี้ดาว เอ่อเสาร์ใช่ไหมเป็นกัมมะดาวเสาร์เป็นกัมมะคืออะไรมาทำความเข้าใจก่อน เสาร์คือดาวโทษทุกข์และประธานแห่งบาปประเคราะห์ด้วยดังนั้นเนี่ยคนราศีเมษตกตำแหน่งกัมมะคือทุกคนมีหมดนะดาวเสาร์เนี่ยอย่าไปทำไมฉันมีแต่คนเดียวคนอื่นไม่มีดาวเสาร์ไม่ใช่ทุกคนมีดาวเสาร์หมดทุกคนไม่มีใครมีคือดาวทุกดวงสิบดาวสิบดวงเนี่ยครับมันคือดาวที่ที่ต้องเจอกันทุกคนนะสิบสองราศีต้องมีทุกคนนะคือวันทั้งเจ็ดรวมราหูเกตใช่ไหม แปด เก้าส่วนสิบคือมฤตยูมันก็ต้องเจอทุกคนนะครับไม่มีใครที่ไม่มีหรอกนะมันมีทุกคนนะครับแต่อยู่ที่ว่าดาวเสาร์จะครองภพเรือนอะไรในชีวิตของเราหมายถึงว่าเรื่องราวอะไรของเราอ่ะของเราเป็นเรื่องราวการงานนะครับการงานของคนเมษจะเป็นราศีที่เป็นดาวเสาร์ดวงเดียวหมายถึงราศีเดียวเท่านั้นเหมาเลยนะครับเหมาว่าเป็นการงานอยู่ราศีเดียวแต่ ดาวเสาร์มันเป็นกรรมะมันยากอ่ะเออคือหมายถึงการงานมันจะยากกว่าคนอื่นแต่ทุกคนมีความยากของตัวเองเพราะดาวเสาร์มันก็ครองราศีอื่นเช่นเป็นเรื่องการเงินอ่าคนธนูก็จะได้เงินยากกว่าชาวบ้านหน่อยอย่างเงี้ยครับเออแต่คนเมษได้เงินง่ายนะเพราะดาวศุกร์เป็น มันมันคือโภคทรัพย์พอดีและเป็นราศีโภคทรัพย์ของดวงโลกด้วยคุณคิดดูว่าราศีเมษหาเงินง่ายมากง่ายที่สุดในสิบสองราศีพูดง่ายนะครับลองมาคือคนราศีกันเพราะว่าได้ดาวศุกร์เป็นการเงินเหมือนกันแต่ว่าราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินคือการเก็บสะสมและหมายถึงเงินได้ด้วยแต่ราศีกันเป็นราศีธาตุลมดาวศุกร์เป็นธาตุลมดังนั้นหมายถึงการใช้จ่ายดังนั้นเนี่ยคนเมษเก็บเก่งกว่าดังนั้นจึงรวยกว่าแล้วก็หาเงินได้ง่ายกว่าด้วยนะครับเห็นไหมคนเมษจึงได้ที่หนึ่งในเรื่องการเงินเห็นปะแต่ที่การงานเนี่ยได้บวยอะครับบวยเพราะดาวเสาร์มันทุกข์ยากมันลำบากมันไม่ได้ง่ายแต่มันสอดคล้องกับคนเมษที่เป็นคนที่ขี้เบื่อเบื่อเบื่ออยากอยากทิ้งทิ้งคว้างคว้างได้โอกาสมาก็ทำทำเสร็จเบื่อแล้วก็ทิ้งนะครับแล้วก็ทำใหม่ หันหลังกลับใหม่เหมือนกันกับคนราศีกันเลยคือประเภทเดียวกันเลยนะไอ้เมษกับกันเนี่ยเป็นคนที่แบบคือเรื่องการงานนะครับพอเจอปัญหาปุ๊บอ่ะทิ้งคือคนเมษไม่ได้เจอปัญหาแล้วทิ้งนะแต่หมด passion ทิ้งเลยคนราศีกันเจอปัญหาทิ้งเลยมันคล้ายๆกันคือเป็นคนทิ้งง่ายเป็นคนที่แบบ โอกาสก็มีได้เสมอเออเป็นคนแบบคือคือเป็นราศีโชคดีที่ตรงว่ามันมีโอกาสได้เสมอแต่คนราศีกันจะได้โอกาสมากกว่าคนราศีเมษนะครับคนราศีเมษบางทีอ่ะได้โอกาสครั้งเดียว แต่คุณไม่แคร์ไงโอกาสครั้งเดียวแล้วไงฉันเบื่อฉันไม่อยากทำฉันก็ไม่ทำฉันก็ไปเริ่มต้นใหม่ฉันก็ทำของฉันฉันก็เริ่มต่อแตะของฉันไปนะครับคือคนราศีเมษ no สน no care เออ no สน no care ทุกอย่างมันก็มีทั้งดีและเสียข้อดีก็คือคุณไม่ผูกมัดไม่ยึดติดทำอะไรก็เหมือนกับ อ่าฉันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอคือคือมี passion ดีแต่ข้อเสียก็คือไม่ทนไม่นานมันก็เริ่มต้นใหม่กลายเป็นว่า เลื่อนมันไม่เลื่อนขั้นคนอื่นเขาขั้นไปถึงไหนแล้วตัวเองยังอยู่ที่เดิมอ่ะอยู่อยู่แบบธรรมดาเหมือนเดิมอ่ะเอออยู่ขั้นแรกขั้น เออขั้นเริ่มแรกอ่ะคือเข้ามาสมัครงานใหม่เหมือนเดิมทุกทีก็ก็หมายถึงมันไม่เลื่อนขั้นไปอ่ะแต่คนแม่ก็ไม่ no สน no care นะครับคือแบบไม่สนใจหรอกขอแค่ว่าฉันฉันมี passion ฉันจะทำแต่ฉันไม่มี passion ฉันไม่ทำจบแค่นั้นเลยเอาเป็นว่าคนเมษแขวนอยู่บน passion เนี่ยครับอืมพูดง่ายๆนะ ทีนี้ดาวเสาร์เป็นกัมมะเนี่ย มันทุกข์มันยากเพราะว่าคนเมษเป็นคนเริ่มต้นใหม่เสมอเจอแต่เรื่องงานหินงานยากตลอดคือมันท้าทายนะคนราศีเมษจึงชอบไงคือชอบที่แบบมันท้าทายถ้ามันไม่ท้าทายคือมันง่ายไปหมดโอ้ยเบื่อแล้วฉันฉันรู้ละทะลุละ ไม่เอาละ ทำไมไปหาอันใหม่ตื่นเต้นดีกว่าคือคนเมษเป็นคนชอบตื่นเต้นของตื่นเต้น adventure เนี่ยพวกเนี้ยแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะครับคนเมษแต่ส่วนมากเป็นแบบนี้แทบจะทั้งหมดเลยเป็นแบบนี้แต่มีส่วนน้อยหนึ่งที่อาจจะมีดาวรบกวนทำให้อาจจะไม่ชอบก็ได้นะอืมแต่ส่วนใหญ่จะชอบมากๆเป็นลักษณะนี้นะครับที่ดาวเสาร์ไปเกี่ยวพันกับอาชีพอะไรบ้างโอ้ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้นะไม่ค่อยสันทัดกับดาวเสาร์เท่าไหร่นะบอกไว้ก่อนคือดาวเสาร์เกี่ยวข้องกับ มันตั้งแต่รากหญ้าก็คือกรรมกรนะครับก่อสร้าง แบกอิฐหินดินทรายนะครับอืมแบกปูนขึ้นตึกเนี่ยนะครับประมาณนั้นแต่ อันนี้คือหมายถึงเล่าให้ฟังก่อน แต่ทีนี้อันนี้เราจะไม่พูดถึงเราจะพูดถึงอาถ้าสูงขึ้นมาหน่อยก็คือ พวกสาย engineer ทั้งหลายนะครับพวกเกี่ยวข้องกับวิศวกรรมวิศวกรนะครับที่เอ่อเป็นหัวหน้าเขาเขียนแบบหรือจะเป็นการคุมก่อสร้างหรือเอ่อควบคุมจัดการบริหารการซื้อเกี่ยวข้องกับสิ่งก่อสร้างต่างๆอะไรแบบนี้ได้หมดนะครับ ดาวเสาร์หมายถึงโรงงานหมายถึงสาวโรงงานหนุ่มโรงงานอันนี้คือระดับระดับ ที่เบสิกก่อนนะครับส่วนขึ้นมาหน่อยก็คือหมายถึงผู้บริหารระดับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็คือหมายถึงเป็นหัวหน้าเป็นผู้ออกแบบผู้อะไรที่อยู่เกี่ยวกับโรงงานทั้งหลายนะครับดาวเสาร์แปลว่าหนักใหญ่อึ้งหนักอึ้งอะนะครับมันก็คือโรงงานอุตสาหกรรมคือใหญ่ใหญ่กว่าโรงงานแบบ homemade ธรรมดาอะไรประมาณนี้เนาะก็คือสัดส่วนใหญ่ขึ้นห้างก็ได้นะห้างสรรพสินค้าเนี่ยเป็นดาวเสาร์นะครับเออดังนั้นเนี่ยห้างจะดึงดูดคนเนี่ยเข้ามา ได้ยากแต่ถ้ามีอะไรที่จูงใจเป็นอย่างอื่นเช่นดาวศุกร์เด่นอย่างเงี้ยหมายถึงสวยดู ห้างห้างหนึ่งอะเนาะที่ที่เขาชอบจัดคริสต์มาสเป็นประจำทุกปีอะอันนี้ไม่เอ่ยชื่อนะก็ก็เนี่ยคือสร้างสีสันสร้างความสวยงามสร้างคือเขาเขาเล็งเห็นจุดเด่นของทำให้มีจุดเด่นอะที่ลิซ่าไปเนี่ยที่ไหนอะนั่นแหละครับที่แบบเขาดาวอะไรเงี้ยประจำปีเห็นปะ แรกๆก็ไม่มีแต่หลังๆมาโอ้ก็จัดทุกปียิ่งใหญ่อลังการอะไรแบบนี้ครับก็ทำให้ดึงดูดคนเข้ามานั่นแหละครับเป็นลักษณะของดาวศุกร์ดึงดูดเข้ามาเพื่อมันกลบดาวเสาร์เพราะว่าดาวเสาร์มันคือความที่แบบหนักแน่นมั่นคงมีสินค้าเยอะมีมีอะไรที่มันหนักๆใหญ่ๆต้องจัดการเยอะๆนั่นแหละคือดาวเสาร์นะครับทีนี้ดาวเสาร์ยังหมายถึงอะไรอีกเกี่ยวข้องกับเรื่องของมูลนิธิต่างๆได้นะเพราะดาวเสาร์จริงจังจริงใจนะครับคือเอาความจริงใจเข้า หมายถึงช่วยเหลือบุคคลอื่นต้องใช้ความจริงใจสูงนะครับคือบุกลุยด้วยนะต้องเข้าทุกสถานการณ์นะครับพอทำเสร็จปุ๊บก็จะทำให้ ได้ผลตอบแทนตามมาทีหลังหลังจากความ จริงใจจริงจังนั้นนะครับเป็นลักษณะนี้ ทีนี้งานเกี่ยวข้องกับอะไรอีกดาวเสาร์ พวก พวกแบบ material เกี่ยวข้องกับพวกอิฐหินดินทรายก็ได้นะครับเพราะว่าดาวเสาร์เกี่ยวอสังหาด้วยนะครับก็คือเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างหรือเกี่ยวข้องกับ ขายอสังหาต่างๆได้หมดเลยนะครับอะไรที่เป็นรถใหญ่ๆนะครับได้หมดหรือไม่ก็เป็นพวกอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับเหล็ก วัตถุ วัตถุเหล็กต่างๆเนี่ยก็ได้นะครับแล้วก็ที่ material เป็นเหล็กเนี่ยเนาะแล้วก็เกี่ยวข้องกับอะไรเหล็กเส้นหรือจะเป็นพวกปูนพวกพวกพวกขายก่อสร้างอ่ะพวกหมายถึงค้าขายเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างอ่ะก็ได้ครับอืม อะไรประมาณเนี้ยครับก็เอาเป็นว่าอสังหาเนาะแล้วก็วัสดุก่อสร้างแล้วก็อะไรอีก อืมอ๋อตำรวจทหารนะครับตำรวจทหารก็ได้ ทหารคือดาวเสาร์แต่คือบางทีอังคารเนี่ยเอาทั้งคู่นั่นแหละไอ้ทหารกับตำรวจเนี่ยนะครับก็คืออังคารคือความว่องไวดาวเสาร์คือความอดทนทหารต้องอดทนแบกปืนครับแล้วก็เข้าสนามรบก็ตอนเนี้ยที่พิพาทชายแดนเนี่ยแหละก็เห็นไหมดาวเสาร์เนี่ยคือเหนื่อยยากอดอยากนะครับดาวเสาร์เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าทหารเนี่ยอดยากอดอยากนะครับเหนื่อยยากอดอยากเพราะว่าโอ้ไปอยู่กลางสนามรบมันไม่มีอะไรให้กินน่ะถูกป่ะครับมันก็คือต้องมีเสบียงแต่เสบียงหมดก็เหนื่อยยากนั่นแหละครับเป็นลักษณะนี้เลยก็คือดาวเสาร์ส่วนส่วน ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอังคารที่ต้องปราดเปรียวแต่มันหมายถึงดาวเสาร์ด้วยเพราะว่าถ้าทหารไม่บึกบึนเออไม่ใช่ถ้าตำรวจไม่บึกบึนมันก็คือไม่มีความอดทนน่ะที่ต้องไล่วิ่งไล่ โจรผู้ร้ายต้องไป สกัดกั้นต้องไปอะไรกับเอออะไรแบบเนี้ยมันก็มันก็ลำบากเหมือนกันดังนั้นเนี่ยพยายามดูควบคู่กันต้องเด่นทั้งสองดวงถ้าดวงใดดวงหนึ่งเด่นแต่ดวงหนึ่งด้อย มันก็ไม่ค่อยดีนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะประมาณนี้ที่เรามาดูกันที่ อ่า อี พี นี้เป็น อี พี แรก อี พี ที่สองเดี๋ยวจะตามมาแบ่ง อี พี แรกคือคนที่มีดาวการงานคือดาวเสาร์สถิตในเรือนตนุจนถึงเรือนอรินี่คือ อี พี แรก ก็ฟังในคลิปนี้แต่ใครที่มีดาวเสาร์สถิตในเรือนปัตตนิจนถึงเรือนวินาศไปดูคลิปหน้านะครับแบ่งแบบนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวจะว่าหลอกมาดูไงก็เลยบอกไว้ก่อนเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันที่ดาวเสาร์มาอยู่ในเรือนตนุอันดับแรกคือทับลัคทับราศีเกิดจำไว้นะครับดาวเสาร์เป็นประเป็นนิจคืออ่อนกำลังเนี่ยดาวเสาร์เสียเรียกว่าดาวเสาร์เสียไม่ได้เสียนะแต่เราเรียกว่าติดปากว่าดาวเสาร์เสียเฉยๆดาวเสาร์เสียคือดาวที่หมายถึงความที่แบบ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน ไม่ยึดติดนะครับไม่ยึดติดจึงไม่ทุกข์ไม่ร้อนแล้วก็เป็นคนที่ปล่อยวางง่ายอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่แต่ข้อเสียคือการไม่ไม่มีความแบบปลุกหลักปักฐานไม่ค่อยได้เพราะเลื่อนลอยเกินไป ส่วนดาวเสาร์เด่นเนี่ย อันเนี้ยจะหมายถึงความเออแล้วดาวเสาร์ด้อยเนี่ยไม่จริงจังจริงใจนะอาจจะแหวงกัดได้ง่ายแต่คนที่ดาวเสาร์ดีอาจจะจริงจังจริงใจแล้วก็เป็นคนที่มัธยัสถ์เออแต่ดาวเสาร์ไม่เด่นเนี่ยแปลว่าไม่มัธยัสถ์คือมันมันตรงข้ามกับดาวเสาร์ทุกอย่างเลยนะครับแต่บางทีอาจจะมีความเครียดความอะไรนิดหน่อยนะครับความระแวงความอะไรยังมีบ้างไม่แต่ไม่เยอะมากนะครับยกเว้นมาทำให้เกิดความเครียดความกดดันในภพเรือนร้ายมาสัมพันธ์อาจจะเป็นคนที่อาจจะเครียดบ้างอาจจะกังวลบ้างวิตกบ้างเอ่อเซนซิทีฟบ้างอะไรแบบนี้ก็ก็ยังมีความเป็นลักษณะนั้นได้อยู่เหมือนกันเหมือนพ่อผมยังงงมากนะดาวเสาร์เนี่ยอ่อนกำลังแต่มัก มักจะเป็นคนขี้ระแวงเป็นคนที่ ค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์คือมันตรงข้ามกับดาวเสาร์เสียคืองงเหมือนกันว่าทำไมอ่ะหรือว่าหรือว่าดาวเสาร์ในในนวางของพ่อเนี่ยกลับไปเป็นเกษตรหรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นอุดหรือเปล่าหรือเป็นมหาจักรหรือเปล่าเลยทำให้ทำไมรู้สึกว่าจะ ไม่ได้เป็นแบบ ธรรมดาเหมือนกับดาวเหมือนกับดาวเสาร์เสียไม่ใช่อ่ะแต่เหมือนดาวเสาร์เด่นมากกว่าเออผมก็งงนะเวลาตั้งดวงดาวเสาร์เป็น เป็นประแต่ทำไมถึง อืมเป็นลักษณะของดาวเสาร์ทั้งหมดเลยเออก็งงเหมือนกันนะครับก็ก็ยังหักคือยังไม่ทันไม่ได้ดูถึงนวางนะครับดูถึงแค่ว่าดาวเสาร์มันอยู่ในราศีกรกฎแค่นั้นเองนะ อ่ะทีนี้ ดาวเสาร์ในเดือนเมษก็เป็นคนที่ชิลๆสบายๆไม่ทุกข์ไม่ร้อนครับแต่ข้อเสียคือมันมันไม่มีความมั่นคงระวังพ่อผมกลัวจะมั่นคงได้คือไม่ค่อยมีความมั่นคงจริงๆมีแต่ความสามารถแต่ว่าความมั่นคงเนี่ยจะเป็นทางแม่มากกว่าเพราะแม่ดาวเสาร์เด่นนะครับ เออแปลกดีนะพ่อพ่อผมเป็นดาวเสาร์เป็นนิดเออเป็นประแม่ผมดาวเสาร์เป็นเกษตรคือตรงข้ามกันเลยนะครับคือแมทกันพอดีนะครับคือพ่อเป็นคนหาแม่เป็นคนเก็บอย่างเงี้ยเออเป็นลักษณะเนี้ยก็เลยทำให้แล้วแม่ก็มีที่ดินมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นที่ที่ของตัวเองแล้วพ่อก็ไป ไปใช้ความสามารถเนี่ยอยู่บนที่ของแม่ก่อนแล้วก็เก็บทุกอย่างมาก็มั่นคงเป็นรวมกันเป็นลักษณะนี้แต่แม่เป็นคนเก็บนะครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นเป็นของแม่ก็เลยเป็นของเอ่อใช้ชื่อแม่นะครับประมาณนั้น แต่พ่อเป็นคนหามาทั้งหมดพ่อเพิ่งได้มรดก คือ เอ่อตอนหกสิบ <laughs> ได้ได้มรดกตอนหกสิบนะครับคือคุณลุงเขายกที่ให้ตอนอยู่ที่บ้านนี่แหละที่ที่ผมนี่แหละประมาณไร่กว่าๆเนี่ยนะครับก็ก็ยกให้ตอนอายุหกสิบตอนนั้นดาวเสาร์เอ่อเป็นราชาโชคเออเนาะก็เนี่ย นึกว่าแต่จะไม่มีแล้วนะแต่ก็มีเออแปลกเหมือนกันนะครับตามจริงเขายกให้ ตามจริงคุณลุงอะยกให้ผมนะไม่ได้ไม่ได้ยกให้พ่อแต่พ่อบอกว่า คือพ่อพ่อฮุบไปก่อนแต่ว่าพ่อว่าเดี๋ยวจะให้อยู่แต่แค่ แค่ยังไม่ถึงเวลาอะไรประมาณนี้เขากลัวเราเอาไปผ่านเล่นอืมโอ้ใครก็จะไปไปผ่านเล่น พูด คืออนาคตข้างหน้าใครจะเอาไปเล่นหมดมันไม่ได้ เนาะ แต่ก่อนเราอาจจะแบบเหมือนกับเป็นคนที่ไม่เลาะแหละหน่อยอะครับอืมก็เลยเขาก็เลยไม่ค่อยไว้วางใจแต่พอตอนเดี๋ยวนี้เราเราได้เราเรา พอมีบ้างแล้วเขาก็เลยผ่อนคลายหน่อยแต่เขาก็ยังไม่ปล่อยให้อยู่ดีนะเพราะว่ายังไงเขาว่าจนกว่าเขาจะไปนั่นแหละเราถึงจะได้ไม่งั้นเขาก็ก็ยังไม่ให้อืม เฮ้อ ก็ก็รอไป แต่ดาวเสาร์เป็นอุดนั่นนะผมอ่ะก็เลยทำให้มันมันก็ค่อนข้างได้สูงอะนะครับอืมแต่คงต้องรอคอยยาวนานเพราะดาวเสาร์ต้องรอครับมรดกคือการต้องรอคอยเนาะทีนี้คือดาวเสาร์มันไปเกี่ยวข้องกับมรดกค่อนข้างมากดาวเสาร์เป็นนิดก็เป็นลักษณะนี้ครับทีนี้ดาวเสาร์เป็นนิดเนี่ย ทำงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเองถนัดนะทำหมดเลยได้หมดไม่มีไม่มีข้อจำกัดเลยไอ้ดาวเสาร์ทับลักษณ์เนี่ยทำอะไรก็ทำไปเถอะนะครับเกี่ยวกับดาวเสาร์นะที่พูดไปตอนแรกอะทำได้หมดเลย ทีนี้ดาวเสาร์ในเรือนการเงิน เป็นมหาจักรอันนี้ลำบากเลยเพราะว่ามหาแปลว่าใหญ่จักรแปลว่าวิ่งเต้นวิ่งเต้นเหนื่อยลากเลือดแล้วก็ ไปสำเร็จเอาบั้นปลายนะครับคือรอวัยกลางเอ่อรอรอกำลังเกษียณถึงจะมีความ มั่นคง ถ้าคุณเก็บเก่งคุณรวยแต่คุณเก็บไม่เก่งคุณเต็มตัว ต่อให้แก่งำเหงือกยังไงก็ต้องทำอยู่ดีนะครับคือต้องต้องหาเงินอยู่ดีเดือดร้อนอยู่ดี ประมาณนั้นเนาะทีนี้ดาวเสาร์ในเรือนการเงินคือไปเกี่ยวข้องกับการ ทำเกี่ยวกับ เอ่อเรียกว่า ตามจริงทำได้หมดแหละดาวเสาร์ในเรือนการเงินเพราะเป็นมหาจักรคือขยันอยู่แล้วทำได้หมดนะครับ ต่อไปดาวหรืออยู่ในธาตุดินเนี่ยเป็นลักษณะของพวกอสังหาดีดีที่สุดนะครับ ก็จะรวยไวหน่อยจะทำให้ไม่ต้องวิ่งแบบไม่ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับทีนี้ดาวเสาร์แต่มันได้น้อยนะได้น้อยเพราะมันมันค่อยๆมาต้องเก็บสะสมถึงจะรวยไม่ได้แปลว่ารวยทีเดียวนะ แต่รวยได้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงรวยได้แน่นอนดวงนี้ ต่อไปดาวเสาร์ในเรือนสาชาคือกรรมสาชาอันเนี้ยหมายถึงทำเกี่ยวกับมูลนิธิจะดีนะเพราะว่าเจอคนมากหน้าหลายตาก็เข้าใจคนช่วยเหลือคนได้ดีแต่ระวังสังคมดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งของสาชาเนี่ยหมายถึงโดนหลอกโดนโกงง่ายเพราะเราอะจริงจังจริงใจนะครับ คนคนที่มีดาวเสาร์ในสาชาไม่ได้เป็นคนที่มีเมตตาสูงอะไรนักหนานะครับแต่เป็นคนที่ปฏิสัมพันธ์กับคนอาจจะมีความผูกพันหรือเข้าใจคนมากอย่างเงี้ยครับเห็นความทุกข์ความสุขของคนมาเยอะก็เลยทำให้อาจจะมีความ เขาเรียกว่าเข้าอกเข้าใจมากกว่าคือดาวเสาร์อ่ะต้องบอกไว้ก่อนว่ามันค่อนข้างยึดติดกับตัวตนมากกว่าที่จะหมายถึงการ เอ่อ ยังไงดี ดาวเสาร์อ่ะมันต้องได้ก่อนมันถึงจะรู้สึกว่า อ๋อฉันต้องให้แต่ไม่ใช่ว่าให้ก่อนแล้วค่อยค่อยได้นะคือคือมันไม่เหมือนกับดาวศุภเคราะห์ดาวศุภเคราะห์จะเป็นคนที่ให้ก่อนแล้วถึงจะได้ทีหลังแต่คนที่เป็นดาวบาปเคราะห์ต้องได้ก่อนเพราะมันยากมันได้ยากไงดาวบาปเคราะห์ได้ยากดังนั้นจึงต้องได้ก่อนถึงจะ เอ่อ ให้ทีหลังนะครับเป็นลักษณะนี้ผมอยากเป็นประเภทดาวบาปเคราะห์เด่นคือหมายความว่าดาวดาวศุภเคราะห์ด้อยครับคือหมายถึงเป็นคนที่ ต้องให้ก่อนถึงจะให้ถึงถึงจะดีด้วยถึงจะอะไรทีหลังอะไรแบบนี้ครับจะเป็นคนต้องต้องได้ก่อนนะครับแต่ มันแปลกตรงที่ผมมาเข้าตรงเนี้ยผมให้ก่อนเห็นไหมผมต้องเสียสละมาพูดให้พวกคุณก่อนเนี่ยแล้วคนค่อยกลับมาดูดวงส่วนตัวบางทีก็ไม่มีเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ให้ฟรีๆไปอย่างเงี้ยก็ เออมันก็กลับตาลปัตรแต่ว่ามันก็ได้มันกลับดีนะให้ก่อนแล้วกลับได้ดีอะไรแบบเนี้ยผมก็เลยคิดว่าเออจริงเพราะมีอาจารย์ท่านหนึ่งสอนไว้ว่าถ้าอยากได้ต้องรู้จักให้ก่อน ถ้าเผื่อคือให้ไม่ต้องรอ คืออยากให้ให้เลยแต่ถ้าแต่ถ้าเราเป็นคนได้อะเราต้องรอจนกว่าเขาจะให้หมายความว่าถ้าเขาไม่พอใจจะให้เราก็อดได้แต่ถ้าเขาพอใจจะให้เราก็ได้ดังนั้นเนี่ยการที่จะไปขอหรือการที่จะได้รับเนี่ยมันยากดังนั้นเนี่ยให้ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวอานิสงส์จากบุญกุศลที่ให้ด้วยความสบายใจด้วยความ จิตเมตตาสุดท้ายมันก็จะกลับมาคนรวยทำไมรวยเอารวยเอานั่นแหละครับเพราะเขามีบุญต่อยอดเขาทำบุญเยอะก็จริงแต่จิตต้องกุศลด้วยถ้าจิตกุศลแล้วทำแล้วทำเยอะเนี่ยโอ้โหคืออานิสงส์มหาศาลเลยนะสุดท้ายเขาจะรวยเอารวยเอานะครับแต่ต้องเป็นคนที่รวย รวยน้ำใจด้วยนะไม่ใช่รวยแค่แบบทำเอาหน้าทำเพื่อจะแบบอะไรแบบนี้มันไม่โอเคมันมันก็รวยแหละแต่มันอาจจะรวยประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวก็มีกรรมมีอะไรเข้ามาวิบากกรรมเข้ามาดังนั้นทำด้วยจิตกุศลดีกว่านะครับต่อไปคือเห็นคนเดือดร้อนช่วยเหลืออันแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจิตกุศลนะครับ ต่อไปดาว เอ่อสหชะ ทำเกี่ยวกับมูลนิธิดีที่สุดอย่างที่บอกไปนะครับตามจริงมีอาชีพอื่นเยอะแยะอยากทำอะไรก็ทำเถอะไม่มีปัญหาหรอกครับตามจริงอ่ะ เพราะว่าดาวเสาร์มันเป็นดาวทุกข์ยากอยู่แล้วมันคือทำอะไรก็ยากหมดนั่นแหละไม่มีอะไรง่ายนะดาวเสาร์ในเรือนพันธุ ได้ตำแหน่งประแต่ว่าอยู่ในเรือนพันธุดีเพราะว่ามันหมายถึงอสังหาไปทำเกี่ยวกับอสังหาครับก็จะก็จะดีมากๆเพราะว่าพันธุคืออสังหานะครับ แล้วก็ สเคียวต่างๆดีเพราะแปลว่าความมั่นคงต่อไปดาว เสาร์สถิตในเรือนปุตตะอันนี้เป็นพินทุบาทระวังดาวเสาร์ในปุตตะค่อนข้างเสียเพราะว่าหมายถึงความไม่มีความสุขไม่มีความสมหวังในชีวิตมันไม่มีความสมหวังจึงไม่มีความสุขห่อเหี่ยวประมาณนั้นปุตตะเนี่ยมันคือความเบิกบานดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีดาวเสาร์ในเรือนปุตตะคือห่อเหี่ยวคือเป็นคนที่แบบ เหมือนดอกไม้แห้งๆอ่ะคือเหมือนกับว่ามันมันไม่มันไม่คือโลกไม่เจนลงอ่ะคือมันเหมือนกับมองอะไรก็มืดมนไปหมดเพราะว่ามันไม่มีความสมหวังอะไรเลยดังนั้นอย่าคาดหวังครับคาดหวังเท่ากับผิดหวังทำไปคาดหวังที่ตัวเอง ไปลงมือกระทำแล้วผลได้เท่าไหร่ก็ยอมรับในชะตากรรมที่ได้เพราะมันคือความสามารถของคุณถ้าอยากได้มากก็พัฒนาตัวเองไปนี่คือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้อย่าไปยุ่งกับเด็กเพราะ คือปกติดาวการงานไปตกเรือนเด็กเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ไปทำ เอ่อไปหากินกับเด็กไม่ใช่กินเด็กเนาะแต่หากินกับเด็กนะครับไปเอาเงินกับเด็กเนี่ยอืมนั่นแหละมันมันดีแต่อันนี้คือไม่ต้องเพราะไปหาเด็กเด็กหนีหมดเพราะว่าดาวดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งปุตตะเนี่ยหมายถึงเครียดเด็กมันเครียดนะครับคือเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการดูแลจุกจิกลูกหลานเก่งที่สุดดังนั้นเนี่ยเป็นครูได้แต่อย่างอื่นไม่ไม่ควรนะครับไม่เกี่ยวกับเด็กก็จะดีกว่านะครับดาวเสาร์ในปุตตะทำอะไรดี อืมเดินทางบ่อยๆก็ดีนะแล้วก็เกี่ยวข้องกับอะไรดีอ่ะไม่แน่ใจอ่ะ เกี่ยวข้องกับอะไรก็ได้หมดนั่นแหละตามจริงอ่ะแต่แค่อย่าไปเกี่ยวข้องกับเด็กก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเด็กมันมันไม่ชอบมันก็จะทำให้เราไม่ได้เงินนะครับ ต่อไปดาวเสาร์อยู่ในเรือน อริกัมมะอริเนี่ยสุดท้ายเนาะ คือทำทำงานที่เกี่ยวกับมูลนิธิดีกว่านะครับมันจะได้เป็นตัวแก้นะครับเดินทางบ่อยๆก็ดีนะจะได้ไม่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนมากเกินไปครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ